เชื่อเชื่อเชื่อ เพลงมาโยกกันหน่อยเร็วเอ้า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 
รายการไมค์ม่วนซื่นนะครับมา
เอ้า เชื่อ
จัดกิจกรรมอยู่ที่ตลาดนะครับ
ด้านท่าเต้นได้นะคะไมค์ม่วนซื่นสวัสดีค่ะ เย้ วันนี้พวกเราอยู่กันที่ตลาดนัดสลักใดจังหวัดสุรินทร์นะคะ งานนี้สนับสนุนความม่วนโดยนมเปรี้ยวดัชมิลอร่อยแน่นๆจุลินทรีย์วิตามินแน่นๆค่ะ จัดโดยเวิร์คพอยต์หมายเลข หมายเลข ใช่แล้วค่ะ วันนี้อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านเลยนะคะ ไปสนุกสนานครั้งยิ่งใหญ่กับคอนเสิร์ตไมค์ม่วนซื่นร้องเล่นเต้นสบาย รับรองความสนุกสนานความม่วนค่ะ เพราะว่ามีศิลปินจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดมากมายเลยนะคะ มีน้องไรอันน้องซันน้องพรอม แล้วก็มีครูเต้ยอภิวัฒน์ค่ะ รวมถึงมีพี่พันธุ์ภูแต่จากช่องเวิร์คพอยต์มาด้วยนะคะ สนุกสนานแน่นอนงานนี้ชมฟรี ดูฟรีไม่เสียเงินเลยนะคะ ไปแต่ตัวกันได้เลย มีของแจกของแถมเล่นเกมสนุกสนานช้อปปิ้งสินค้าลดราคามากมาย พบกันวันเสาร์นี้ สิบห้า กรกฎาคมนี้เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไป ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สุรินทร์นะคะ กับคอนเสิร์ตไมค์ม่วนซื่นร้องเล่นเต้นสบาย